วันหนึ่ง ในฤดูหนาวอันเย็นยะเยือก ชาวนาคนหนึ่ง เดินมาพบงูนอนขดตัวแข็งทื่อใกล้ตาย เพราะทนความหนาวเหน็บ ชาวนารู้สึกสงสาร จึงอุ้มงูไว้แนบอก แล้วนำกลับไปบ้านด้วย เมื่อมาถึงบ้าน ชาวนาได้ก่อกองไฟให้ความอบอุ่นแก่งู แต่ทันทีที่งูฟื้นคืนสติ ก็เลื้อยปราดเข้าฉกชาวนาจนถึงแก่ความตาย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  นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนพาลย่อมไม่รู้จักบุญคุณผู้อื่นอื่นอื่น